สวัสดีทุกท่านนะฮะ นี่จะพามาดูแปลงมันที่เอาไว้ทำพันธุ์นะฮะ ล็อกนี้ขุดคราวที่แล้วครับลงคลิปไปแล้วนะฮะ นี่นะครับ กะจะเอาแปลงนี้นะครับมาทำพันธุ์นะฮะ ดีเกิด อุบิเหตุนิดหน่อยนะครับ โอเคครับก่อนจะรับชมคลิปก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ โอเคครับเข้าเรื่องกันดีกว่า นี่นะครับ เพลี้ยไฟนะครับลง นี่ครับ จากวันนั้นที่ลงคลิปแปลงนี้นะฮะ ใช้เวลาแค่ไม่กี่วันครับแป๊บเดียวครับลงทั้งแปลงเลยนะฮะ อย่างนี้ก็เอาไปทำพันธุ์ไม่ได้แล้วนะครับต้องเปลี่ยนแผนใหม่นะครับ ต้นมันจะฝ่อแล้วนะ ไหม้เลยนะครับ ฝ่อนะฮะต้นจะฝ่อนะครับจะฝ่อถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆนะครับ จะฝ่อไปยันหัวเลยนะฮะจะไม่มีน้ำหนักเลยนะครับ โอเคดูด้านนอกกัน นี่นะ อย่างนี้ วิธีแก้ของผมก็คือขุดเลยนะครับปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้นะฮะพันก็ไม่ต้องใช้แล้วเดี๋ยวไปเอาอีกแปลงครับผมมีไว้2แปลงนะฮะ จะเอามาลงแปลงนี้นะครับเดี๋ยวไปเอาแปลงข้างในนู้นฮะ ข้างในนู้นมันยังไปไม่ถึงฮะ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนมีวิธีแก้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะฮะ แต่ผม วิธีแก้ของผมก็ขุดเลยนะครับ เอาไว้นานไม่ได้หัวฝ่อต้องรีบขุดออก ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะลามไปแปลงอื่น ลงเร็วมากนะฮะ 3-4 วันเองนะครับจากที่ลงคลิปไปครั้งที่แล้ว ตอนวันที่ขุดประมาณอาทิตย์หนึ่งนะฮะลงคลิปไปแต่ว่า เพลี้ยมันเพิ่งจะมาลง 3-4 วันให้หลังเนี่ยครับ นี่นะครับ นี่ฮะ ตัวแดงๆนะครับ กล้องไม่โฟกัสนะ ขุดอย่างเดียวครับอย่างนี้เอาไว้ไม่ได้นะครับมันจะฝ่อลงหัวนี่นะเห็นไหม จะเป็นอย่างนี้นะครับ พอยอดแห้งจะเริ่มไหม้นะฮะ นี่ครับ เพลี้ยมันมาจากต้นไม้นะครับ มาจากต้นไม้นะครับนี่ครับ ป่าสักข้างๆนะฮะ ช่วงฝนตกนะครับเพลี้ยมันจะขึ้นไปหลบบนต้นไม้นะครับ เวลามันแล้งมันจะลงมาเกาะตามยอดมันนะฮะ นี่ต้องรีบขุดครับ ปล่อยไว้ในฝ่อยันหัวเลยนะครับเบาเลยนะฮะ แล้วก็แห้งตายไปเลยนะครับ นี่ถ้าแก้ด้วยการฟันต้นนะฮะเห็นไหมครับมันขึ้นใหม่มันจะหงิกครับ นะครับ ฟันต้นก็แก้ไม่ได้นะครับ ผมจะให้ดูนี่ฮะ ที่มันขึ้นใหม่มันก็ไหม้ไปเลยนะครับ นี่ยอมจะหงิกนะครับ แก้ไม่หายนะครับแบบนี้แก้ไม่หายนะ ต้องขุดอย่างเดียวนะครับ ทั้งแปลงเลยครับ นี่นะครับถ้าเราปล่อยไว้มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ จะแห้งอันนี้ลงถึงหัวแล้วนะครับ เงี้ยถ้าฝนมันไม่ทิ้งช่วงไปนานๆมันไม่เป็นนะฮะ เพียมจะหนีขึ้นต้นไม้หมดนะฮะพื้นต้นไม้รอบๆหมด นี่มันทิ้งไปประมาณ2 อาทิตย์แล้วนะครับ ถ้าใครมี ประสบการณ์ดีๆนะครับ มาแชร์ประสบการณ์ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ ว่าแก้ยังไงหรืออะไรยังไงมียาตัวไหนฉีดได้มั่ง แต่ส่วนตัวผมไม่เคยฉีดครับ คราวที่แล้วก็เป็นเหมือนกันนะครับ เพราะผมไม่รู้จะซื้อยาอะไรมาฉีดเนี่ย มันเป็นเพลี้ยไฟนะฮะนี่ครับตัวแดงๆนี่ครับเล็กๆ ขุดอย่างเดียวครับผมอะ โอเคครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ